ชายที่เหมือนผู้ชายใน300อ่ะในหนังเรื่อง
สปาร์ตาคัส
300หุ่นดีทุกอย่าง perfect เครางามอะไรอย่างเงี้ย
เรางาม
ได้ข่าวว่าเขาซื้อกระเป๋าหรูให้กันเหรอ
น่าน
ให้ซื้อเขาซื้อหลุยให้
อ๋อซื้อหลุย
ใช
กัน
ให้
่
อ๋อ
นั่นน่ะโอ
แนทมันช้อบกินขนมและพี่เจ๋งก็ชอบกินขนม
อ๋อเหรอ
เนี่ยสังเกตดิว่านางจะแบบไปกินกันนะ
อ๋อ
อย่างงี้
เอาจริงๆนะถ้ามองภาพข้างนอกพี่เจ๋งเป็นผู้ชายที่แบบขรึมๆมีมาดใช่ไหม
อืม
แต่วันแบบวันก่อน <laughs> เห็นแบบโอ้ยพี่เจ๋งเอาใจน่ารักคุยกู้อย่างงี้
ก็
อ๋อ
ตามใจ
มีแฟนเด็กก็ต้องนิดนึงป่ะวะ
นะ
ตามใจ
มีแฟนเด็ก
ใช่ป่ะ แฟนเด็กต้องมันตัวแจ๊
<laughs>
เข้าใจใช่ป่ะจ๊ะถ้าจัดมีแฟนเด็กจัดก็ต้องแบบเหมือนฮูฮีลงมาแบบเพิ่มอีกนิดนึงอ่ะ
ก็ต้องเขาเรียกว่าลดอายุตัวเองตามลงมาหน่อย
ใช
เฮ้ย
ถ้าแฟน่เด็กไง
แต่เป็นมุมที่ไม่เคยนึกออกอะไม่นึกไม่ออกในภาพของพี่เจ๋งอะว่าจะแบบเฮ้ยเอาใจดูแลอบอุ่นขนาดนี้
อืม อ๋อ ภายใต้หนวดและเครานั้นก็ได้ซ่อนความอ่อนโยนไว้
ถู ก
แต่ถามเราเรารู้สึกไม่ค่อยแปลกใจเพราะจริงๆแล้วแนทจะโตมากับครอบครัวเพลงร็อก
เออ เอาเหรอ
ใช่ป่ะ
เลยเข้ากันได้
ใช่ก็เลยแบบ
อ๋อ
เราว่าน่าจะเคมีตรงกัน
โตมากับพี่โป่งอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
<laughs> พ่อคือน้าแหลมใช่ปะ
<laughs> ใช่
น้าแหลมไมสัน
ใช่ใช่
อ๋อ
พ่อแนทอะ
คือโตมากับเสียงลีดกีตาร์ ดนตรีโหด
ใช่โตมาแบบนั้น
ขึ้นมา
ๆก็เลยฝังใจไงเออติดมาจนโต
แล้วถามว่า ใช่ ก็ อย่างนั้นต่อมาค่ะแจ็คแฟนฉันกับน้องบิว
อืม
ใช่ป่ะชื่อบิวใช่ป่ะ
อื
หลายคนคงอิจฉาหนุ่มตลกอย่างแจ็คแฟนฉันเพราะว่าแฟนของแจ็คแฟนฉันน่ารักมากน้องบิว
ม อื
หลังจากที่เคยเลิกกันไม่ถึงวันนับว่าเลิกป่ะวันเนี้ย
ม เลิกกันไม่ถึงวันอย่านับเลย
ตอนนี้ก็กลับมาคบกันรักกันแล้วก็ตอนนี้นะคะแจ็คเอาใจน้องบิวสุดๆไปเลย
อ๋อ
เลิกกันไม่ถึงวันนี่งงละงอนป่ะวะ
แค่
เออ
นับ
นั้น
ใช้ว่าคำว่า
ว่างอนแล้วกันเนี่ย
แหละ
งอน
กัน
งอนดีกว่าเออภาพนี้น่ารักนะ
น่ารัก
มุมนี้น่ารักเชียร์
ค่ะต่อมาค่ะใบเฟิร์นพัสกรกับแฟนหนุ่มกันธนากรแปลกใจไม่ใช่น้อยมาสาวตลกใบเฟิร์นพัสกรลูกสาวของคุณจตุรงค์มกจกเปิดตัวว่าคบกับหนุ่มืตีกันธนากรสลัดลูกข้าวไปเลย
อ ม อื
ตอนนี้แถมคุณพ่อเนี่ยเปิดไฟเขียวให้คบกันด้วย
ม อ๋อ
ปกตินะพี่ลงนะห่วงมากนะห่วงลูกสาวมากห่วงใบเฟิร์นมาก
ห่วงมากเหรอ อ๋อห่วงมาก
นะคะจะไม่ค่อยปล่อยนะ
แต่อันนี้ปล่อยนะ
แต่อันเนี้ยคุณพ่อแบบไฟเขียวแล้วถือว่าผ่าน
อ๋อ
สังเกตไหมว่าที่ผ่านมาแบบส่วนใหญ่เป็นนักแสดงดารา GTH หมดเลย
อ๋อเออ
เหรอ
GTH หมดเลยนะ
นะ
ไม่แต่แสดง
ใบเฟิร์นก็เคยแสดงไงแจ็คแนท
ว่า GTH เป็นค่ายที่แบบเอาอยากมีแฟนก็มีไปดิ
ใช่
เอา
สบายสบายเปิดไงเออเปิด
ใช่ป่ะ
ชิว
หมด
ไม่ค่อยแบบไม่ค่อยเนาะ
ไม่ใช่ไม่ค่อยกีดกันไง
ใช
อ่ะเจ๊เปิดเลยเจ๊เปิดเลย
่ ยังไงดีวะยังไงดีกดดันหาคนก่อนหาคน
ละ
ทำไงดีทำไงดี
เออนะ
อ่ะ
มา
มีเวลาเหลือไหมล่ะเบรก
เอาเบรกละอะไรวะ
มาเบรก
ต้องเบรกแล้วล่ะแต่เบรกหน้ากลับมาเนี่ยใครก็ตามที่อยากจะเปลี่ยนชีวิตด้วยการเปลี่ยนหน้าไปเลย
ถูก
เอาเหรอเราสามารถเปลี่ยนชีวิตแบบนั้นได้ด้วยเหรอ
ได
เกาหลีนิ้ยมเกาหลีนิยมพูดเลย
อ้าวจองตั๋วดิอ่ะบินเลยดิครับพี่น้องวีซ่าไม่ต้องขอเอาไปเลย
เออ ถูก
เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาแบ่งปันกันนะฮะอย่าเพิ่งไปไหนนะ
ครับพักสักครู่ครับ
ค่ะค่ะ
ช่วงที่ 3แล้วครับ
ค่ะ
อ้าวเดี๋ยวย้ำหนึ่งครั้งเพราะว่าเบรกสุดท้ายก่อนสุดท้ายเรามีเล่นเกมด้วยนะ
ใช
ชิงของรางวัลกันนะครับ
่
ค่ะ
026658070ถึง3 026658070ถึง3อ้าวโทรเข้ามาจองสายกันได้อีกประมาณสัก2เบรกอ่ะ
จ้ะ
เดี๋ยวเราเล่นเกมแล้วนะ
ต้องโทรมาก่อนเนอะ
เอาก่อนไปFacebook คอมเมนต์ขอนิดนึงแล้วกันนะครับ มูลนิธิดำรงชัยธรรมนะครับส่งข่าวมาใครอยากได้ทุนการศึกษาอ้าว นี่เขาเปิดรับสมัครกันไปเขาหมดเขตกันไปแล้วนี่ ถึง30กันยายนแต่เรียนให้ทราบไว้กันแล้วกันนะ ว่าทุนการศึกษานี้จัดขึ้นมารุ่นที่ 16/2557 แล้วนะ ก็ทุนสร้างคนสร้างบัณฑิตนะครับรุ่นที่ 16 มอบทุนการศึกษาให้กับเยาวชนไทยที่ขาดแคลนทุนทรัพย์เรียนดีประพฤติดีมีความสามารถมีภาวะการเป็นผู้นำก็เปิดโอกาสให้น้องส่งเข้ามาทั้งสายสามัญจนจบปริญญาตรีแล้วก็สายอาชีพก็ปวช ปวส ปริญญาตรีเนี่ยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวติดตามกันได้ในเว็บไซต์ www.damrongchaitham.com สำหรับการประกาศผลว่ารุ่นนี้ 16/2557 ใครจะได้รับทุนการศึกษาจากคุณไพบูลย์ดำรงชัยธรรมนะฮะอ้าวไป Facebook คอมเมนต์หน่อย มันไม่แฟร์เลยอะ
ฮะ
มีไหม
เต็มเลยอ่ะมา
นางผู้ช่วยโอ้โหใช้คำว่านางอะผู้ช่วยพยาบาลตามคลินิกทำตัวอย่างกับเป็นหมอ
เออเออเออ
ดุคนไข้จังพวกนางเป็นใครนี่โดนนะ
เออโหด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 
ขาโหดขาโหดคือหมอจะ soft ไงหมอจะไม่ค่อยดุจะรับหน้าที่เป็นแบบอะไรหนังหน้าไฟอ่ะให้พยาบาลไป
อืม อืม
ลิฟต์ไงครูขึ้นได้นักเรียนขึ้นไม่ได้
อ้าวนี่เข้าใจได้
นี่เป็นทุกโรงเรียนเนอะ
เป็นทุกโรงเรียนส้วมก็มีส้วมครัวส้วมเด็ก
ทำไมอ่ะ
ส้วมครูอยู่บนตึกส้วมเด็กอยู่นู่นไกลมาก
ใช่ไกลปืนเที่ยง
อยากฉี่ส้วมครัวโดนอีก
ถูกแอบต้องแอบ
ไม่ได้อีกต้องแอบใช่ป่ะนี่ก็ไม่แฟ่ร์แล้ว
ใช แล้วก็มีเรื่องความเท่าเทียมกันระหว่างหญิงกับชายทำไมผู้ชายชอบคิดว่างานบ้านเป็นหน้าที่ของผู้หญิง
ค่ะ
เดี๋ยวนี้ผู้หญิงก็ออกไปทำงานนอกบ้านเหมือนผู้ชายกลับมาก็แบบน่าจะช่วยกันทำงานบ้านไงอย่างน
ค่ะ
ี้ ผู้ชาย10คนเป็นเกย์ไปแล้ว5เป็นผัวเกย์อีก5ไม่แฟร์เอาไม่เหลือเลย
หมดแล้วนี่ เฟน
หมดเลย
ค่ะ
อะไรเนี่ยไม่มีแล้ว
อ่ะ
ของพี่เอ๋
กระเทยสวยกว่าไม่แฟร์
อันนี้เข้าใจได้
แต่ใจผู้หญิงไม่แฟร์
<laughs> อย่ายอมแพ้สิเขาสวยกว่าก็ต้องปรับปรุง
เฮ้ยแพ้ เฮ้ยไม่ทันแล้วล่ะยอม
นะ
จริงเหรอ
ยุคนี้ต้องยอมละแพ้เลย
ค่ะดูแชร์หน้าวอร์มไม่ได้เว็บเพย์ชแนลไม่ปล่อยสัญญาณไม่แฟร์จริงเหรอ ดูไม่ได้จริงเหรอ
อ๋อดูผ่านเว็บไม่ได้แล้วดูผ่านเว็บไม่ได้แล้วนะครับน้องๆต้องดูผ่านกล่องเท่านั้นอ๋อโอเค
ทำไมอ่ะ ต้องดูผ่านกล่อง
GMMZ ไปติดซะ
ดูผ่านกล่องแล้วตัว
นะ
นี่ค่ะมีเรื่องที่ไม่แฟร์มีอยู่สองเรื่องหนึ่งอ้วน
หนึ่ง
บางคนกินเท่าไหร่ก็ไม่อ้วนเหมือนพวกนางมีกระบวนการย่อยสลายอย่างรวดเร็ว
ให้สละ
หนูอะนะยังไม่ทันจะกินเลย แค่ดมก็อ้วนละ
เฮ้ยโหดว่ะ ชีวิตลำบากนะ
เป็นเจ้าที่เหรอใช้วิธี
เออแค่ดม
มันจะมีบางคนอย่างเงี้ยอย่างเพื่อนเราอย่างเงี้ยกินข้าวป่ะไม่กินอ่ะกินข้าวป่ะไม่กินอวบชิ
การสูดดมอาหาร อืม
อืม
เป่งเลยเว้ยวันหนึ่งกินข้าวมื้อหนึ่งแล้วเป็นมื้อที่แบบน้อยมาก
เออ นี่
ในขณะที่เราแบบ
โอ
อุ้ยกิน
อ้
้
โอ้
ว
ยไม่เป็นไร
นอ้วนเอาอ้วนเอา
มันเป็นเรื่องของระบบเผาผลาญนะ
เมตาบอลิซึม
จ้าอันนี้เรื่องของอ้วนนะจ๊ะต่อมาเรื่องของผู้ชาย
ใช่ใช่ อืม
กับคนสวยเข้าหาได้เข้าหาดีพอหนูขยับเข้าไปสักทีมันหายกันหมดเลยแฮชแท็กตูดเพลีย
อืม อื
โอ้ยตุ๊ดเพลียนะ
ตูดเพลีย
มอ๋อตุ๊ดเพลียอ๋อตุ๊ด
จ๊ะ
ใช่
ส่ง
เพลีย
ใช
มา
ตุ๊ดเพลียมา
่
เอออ่ะเราก็ต้องไปปรับตัวตัวเองให้สวยไงเออ
ฟังเจบ้าง สิ่งที่ไม่แฟร์นะคะแฟนผมรุกก่อนผมรุก
นั่นแหละ
กดดันนะอะไรวะแฟน
ไม่หมายถึงแบบว่าชอบลุกก่อนไงเวลานั่งอยู่อย่างเงี้ยก็เออลุกขึ้นมาอย่างเงี้ย
อ๋อ เหรอแฟน
เออไม่ปลื้ม
ผมรุกก่อนผมรุก
เอารอเรือชัดเชียวเว้ยเอาเว้ยเถียงไม่ได้ละ
อ่า
สิ่งที่ไม่แฟร์คุณยายค่ะแมวกินข้าวแล้วเธอไม่ด่าไม่ตีทีเรามั่งด่ายาวถึงโลกหน้าทำไมแกรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจกับแมวกินข้าวหกวะ
เออ
โอ้ ยน้องส่งมาบอกนะคะว่าสแตมเซเว่นถ้าจะได้เยอะต้องซื้อของที่มันเป็นโปรค่ะ
เอ
บางที
อ๋อ
อ
ซื้อมาก็ไม่ได้ใช้นะคะแต่ซื้อ ไม่มีเหมือนกับไม่แฟร์
แต่ขอซื้อไว้ก่อน
ตกเป็นทาสโปรโมชั่น
ขอแบบ ให้ได้เยอะไว้ก่อน
อันนี้ตลกสิ่งที่มันไม่แฟร์กับหนูคือโยเกิร์ตที่เจมจิเป็นพรีเซนเตอร์ค่ะทั้งๆที่หนู
เออ
ทำไมอ่ะ
ไปเช้าสายบ่ายเย็นหนูไม่เคยไปซื้อทันมันไม่แฟร์กับหนูมากๆเหมือนกันพี่กวางเคยกินหนเดียวหลังจากนั้นไม่เคยได้กินอีกเลย
มันขายดีขนาดนั้นเลยเหรอ
จริงเหรอ
ถามใครก็ได้
ยี่ห้ออะไรน่ะ
ไม่พูดชื่อยี่ห้อแล้วกัน
อ๋อเหรอ
เหรอ
หนึ่งเลยอ่ะน่าจะซื้อสองกระปุกอ่ะแถมติ๊กเกอร์
แถมอะไร
แถมแต้มอ่ะ
ก็อะไร
แถมเต็ม
9 อันหรือไงหรือ 6 อัน
โอ้โห
อ๋อมันดึงดูดอย่างนี้นี่เอง
หนึ่งมันดึงดูดสองคือมันอร่อย
อ๋อ
และเกี่ยวกับเจมจิป่ะ
ฉัน
ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
อ๋อไม่เกี่ยวกับเจมจิเลยเหรอ
ไม่เกี่ยวแต่อร่อยจะ
แต่เต็มจิตเป็นพรีเซนเตอร์มั้ง
อ๋อ
แล้วฉันไม่เคยไปแล้วเจอเลยเว้ยแล้วแบบล่าสุดเพื่อนไปแล้วเจอตอนที่เขามาส่งของอะลง status ใน Facebook นะเว้ยว่าดีใจได้กินแล้ว
อ๋อมันอร่อยขนาดนั้นเลย
เฮ้ย
มันอร่อยมัน
เหรอ
มันดูยิ่งใหญ่มันดูยิ่งใหญ่มาก
อร่อย
อย่างนี้นะสินค้าต่างๆเวลาจะแบบอยากขายให้ได้ดีๆอ่ะต้องเอาไปผูกกับสแตมเซเว่น
ฮะ
ไปทำโปรโมชั่นกับเซเว่นว่าซื้อของเราเนี่ยได้สแตมถึง18ดวงอย่างเงี้ย
เยอะไปปะวะ
รับรอง
แล้วขอราคาอะไรนะ4.50 บาท
ขายยับ รับรองต่อให้เป็นที่ตัดเล็บอะที่แบบเซเว่นสาขาอื่นขายไม่ได้ลองนี่ซื้อที่ตัดเล็บวันนี้แถมสแตม19ดวง
จะให้ตาย
แล้วฉันเดินออกมาเบี่ยงที่ตัดเล็บมาเสียนเพื่อน
เฮ้ย
เอาไปทำไมวะ
ล่อไป70กว่าดวงเว้ย
ไปทำไมไปทำไม
โอ๊ยคนเราจะมีความต้องการในที่ตัดเล็บเกิน2
เออ
อันไหมวะ
เออ
ที่ ทำงานอันนึงออฟฟิศอันนึงที่ซื้อมา4แล้วอะ
ใช
ไม่
่
สะสมเยอะๆใช้ด้วย
ยังไงที่ตัด
อ๋อ
ใช้ด้วย
เล็บเหรอ โอ
ใช้ด้วย
เออ
๊ย อะไรวะอ่ะกลับมานะคะ
กลับมาแชร์หน้าวอต่อนะคะ
กับเกาหลีอันนี้ไไม่อยู่แล้วชาติเรา
ถ้าใคร ใช่ถ้าใครที่อยากสวยนะคะ
อืม
นิยมนะคะ เกาหลีนิยมเนี่ยผิวขาวตาโตจมูกโด่งเล็กและหน้าเรียวเป็นรูปวี
อื
นะถ้าใครอยากได้เพจนี้นะคะ
ม
มาจากออมซ่าค่ะเขาเอารูปมาให้ดูว่าภาพก่อนหลังทำศัลยกรรมเนี่ยเป็นยังไง ขนาดหน้าแย่ขนาดไหนนะนางก็สามารถนะเกาหลี
เปลี่ยนได้เหรอ
ไว้ใจไม่ได้เลย ไม่ใช่ไรหนูอยากทำบ้างขอแบบนี้เลยแบบไหนไป
อืม
อ้อมซ่านี่คืออ้อมเราใช่ป่ะ
ดู ใช่
อ้อมเราสายเกาหลี
ใช่ค่ะ
โซดาสิงใช่ป่ะ
อ๋อ
เอามาให้ดูว่าถ้าหน้าแย่ขนาดไหนเนี่ยหน้าเกาหลีสามารถทำได้
เหรอ อ๋อ
แบบไหนไปดูรูปค่ะ
อ่ะดูรูปครับรูปแรก
อ่ะ
เฮ้ย
จากแบบตาห้อย กรามโต
เฮ้ย
มาหน้าวี
ไม่ใช่แล้ว
เฮ้ยคนละคนแล้วพูดตรงๆคนละคนเลยอะ
หูเหอแบบดัดได้หมดเลยเหรอ
ได้หมด โอ้โหนี่มีการเย็บนะจ๊ะ
เราหูเย็บเหรอเฮ้ยมัน็เปลี่ยนไปได้ขนาดนี้จริงเหรอเนี่ยนี่
เย บ
Photoshop หรือคลินิก
เดี๋ยวนะ
เดี๋ยวก่อนลองวิเคราะห์ดิ
ตานี้ทำยังไงอะ การที่จะเก็บถุงใต้ตาขนาดนั้นอะ
เอาตาล่างอ่ะเอาตาล่างหายไปหมดขนาดนี้ทำได้ไง
ไม่ถ้าเกิดดูเนี้ยมันจะมีรายการหนึ่งช่อง5วันอาทิตย์ที่เป็น Makeover เอาคนที่มีแบบปัญหามากๆมาร้องห่มร้องไห้แล้วให้แบบทีมแพทย์ศัลยกรรมของเกาหลีเลือกว่าจะแบบจะโมอะไรบ้างการโมของเกาหลีหนึ่งหนหนึ่งหน้าใช้เวลาพักฟื้นประมาณ60กว่าวันรู้สึกแต่มันเยอะมากจริงๆจัด
ค่ะ
2 เดือน
ใช่แต่แบบหมายถึงว่าการทำหนึ่งครั้งหนึ่งการผ่า
อย่างเช่นตาผ่าตา
อย่าง น้องคนนี้คือเวลาเขาแก้เขาไม่ได้แก้แบบเขาไม่ได้แก้อย่างเรานะคือเก็บตาไม่เขาจะแบบเนี่ยเอารูปมาปุ๊บ เราเริ่มเก็บนี่กระดูกกรามก่อนซ้ายขวาปุ๊บ
เลื่อยเลย
ใช่เรื่อยเสร็จปุ๊บแล้วมองว่าแบบมิติด้านข้างมันรับไหมถ้ามันไม่รับเอาเก็บคางล่างอีกคางให้แหลมแล้วไปเก็บนี่ผิวหนังตา
อืม
ผิวหนังใต้ตาให้มันน้อยปุ๊บแล้วไปดูสันกระดูกตรงหูแล้วผ่าทีเดียวแล้วก็ไปดูกระโหลกว่าตรงนี้มันโอเคไหมถ้าไม่โอเคตบเข้าไปหรือฉีดเพิ่มหลังจากนั้นผ่านไปปุ๊บเลเซอร์ผิวหน้าให้มันเนียน
อ่า ใช่
แกการทำหนหนึ่งอ่ะ
คือผ่าทีเดียวได้
อันนี้เดี๋ยวนะ
ผ่าใช่
หมดเหรอ
ถามนะจมูกตาปากทำพร้อมกันได้หมดเลยเหรอ
เหมือนเขาทำพร้อมกันในคืนเดียวในรายการเกาหลีอ่ะ
เฮ้ยแล้วจะรู้ได้ยังไงว่ามัน
ผ่าตัดใหญ่
ผ่าตัดใหญ่แล้วแบบ แกเขาเข็นออกมาแล้วมันพันใช่เหมือนพันแล้วเขาใช้เวลาพักฟื้นนานมากไว้สำหรับใครที่มีปัญหาผิวหน้าอะไรเงี้ย
เหมือนดัมมี่เลยใช่ป่ะ เฮ้ยมัมมี่เออ
ก็เริ่มเก็บเลเซอร์หลังจากนั้นืแต่การผ่ามันไม่เหมือนคนไทยผ่านะที่แบบเฮ้ย
อ ม อืม
ค่อยๆทำทีละนิดทีละอย่างอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่ให้จมูกไปทำจมูกไม่ใช่การทำของเกาหลีนี่คือมันถึง change แบบ
อ๋อ
twist
เปลี่ยนเลย
makeover ไง
ใช่แล้วการเปลี่ยนของเขาคือการคิดแบบ integrated อ่ะ
อื
คือดูว่าองศาของคางถ้าเกิดบิดแล้วเนี่ยมันจะเข้ากับโหนกแก้มไหมถ้าไม่เข้าบิดพร้อมกัน
ม อืม
เฮ้ยเดี๋ยวนะเขาแบบ make sure ได้ยังไงว่าถ้าทำทีเดียวแล้วมันจะเป๊ะเลย
ผมมันจริงจัง เว้ย
ไม่เพราะส่วนใหญ่หมอพวกนี้จะมีคอมพิวเตอร์แล้วก็เวลาเขาคุยกันอย่างเคสเนี้ย
จำลองภาพเหรอ
มีทีมแพทย์อะสมมุติว่าเป็นฟันเป็นเนี่ยประมาณ4 ทีมนะคุยกันแล้วถกกันว่าจะทำวิธีไหนบ้าง
อ่า เฮ
โอ้โห
้
มันไม่ปกติเว้ยฉันดูเสร็จแล้วฉันแบบ
ย
ผ่าครั้งหนึ่งเป็น10 ล้านป่ะเนี่ย
ประมาณน่าจะ1.9
เฮ้ย
ล้าน 1.8 ล้านแล้วแต่เคสอะไรเงี้ย
เฮ้ย ถ้าล้านกว่าบาทเราได้ชีวิตใหม่อย่างเงี้ยเอานะ
เนอะ
เอาน่ะ
ล้านกว่าบาทเนอะ
ล้านกว่าบาท
ทำหน้าหนูเป็นบียอนเซ่อะไรอย่างงี้ได้มะ
เออ
โอ้ยแต่ <laughs> ได้มะ
ต้องดูโครงเป็น บ้างหรือเปล่าได้ถ้าหมอบอกแกจะเชื่อหมอเหรอ
<laughs>
แต่แบบเขาผ่าใหญ่มากเว้ย
อ๋อพายใหญ่อันไหนไปดูดิดูหน้าต่อไปดิ
ต่อมีอีกรูปหนึ่ง
อ่ะหน้าต่อไป
มันมหัศจรรย์จริงๆเว้ยเฮ้ย
เฮ้
เฮ้ยอันนี้ยังเหลือเขาโครงเดิม
ย เฮ้ยตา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 
เก็บตาลดคางแล้วก็เนี่ยจริงๆแล้วผ่ากรามด้วยเพราะจริงๆแล้วเนี่ยกะคางล่างอ่ะมันเป็นมะม่วง
ที่ เหมือนปากยื่น
บิดกลับเข้ามาใช่เผลอๆเนี่ยเก็บฟันด้วยเพราะว่ามันค่อมฟันล่างฟันบนเนี่ยเห็นป่ะ
อ๋อ เออว่ะเนอะ
การผ่าฟันด้านล่างเป็นอะไรที่ยาก
ใช่
ยากเป็นผ่าตัดใหญ่
ที่สุดและเจ็บที่สุด
มัดฟันอ่ะมัดกรามอ่ะ
ใช่เพราะว่ามันต้องเลื่อนกรามข้างล่างอ่ะ
อืม
เลื่อนกรามกึม
ยก
กระแทก
เข้าไป
เข้าไปใช
เข้าไป
ใช่แล้วเนี่ย่เก็บคางเก็บด้านข้างเก็บองศาเก็บหมดเนี่ยดูทรงแล้วเนี่ย
มันคือผ่าตัดใหญ่
โอ้โห
ตาแล้วตาเนี่ยจริงๆทำไม
ราคาแพงสุดด้วย
ไม่แล้วคนเกาหลีดูอย่างนี้ด้วยนะ มันไม่หวานเนี่ยการที่ตาเชิดแบบเนี้ยถ้าเกิดเอาขึ้นสักหน่อยนึงอ่ะจะหวานขึ้นเขาคิดเผื่ออย่างนี้เลยนะ
อืม
คิดตาหวาน
คืออาจจะ แบบถ้าเกิดมันตกลงไปนิดนึงอาจจะทำให้ดูแบบไม่หวานมากดังนั้นเนี่ยเราขอเอาจมูกขึ้นนิดนึงแล้วขอเอาตายกขึ้นให้สบกันเขาคิดกัน
เหรอ
เวลาหมอให้สัมภาษณ์แล้วฉันดูแล้วแบบเฮ้ยคิดไปไกลถึงตาหวานไม่หวานเลยอ่ะ
เฮ้ยแต่หูเขาเก็บหน่อยมะ
โอ้โห
เจ็บเนาะเนี่ยหน้าเบี้ยวคนนี้หน้าเบี้ยวหน้าตรง
เนี่ย
อ๋อหน้าเบี้ยวกลายเป็นหน้าตรงได้เลยอะ
หน้าตรงแล้วอีกคนนึงเลยอ่ะ
เฮ้ยคนนี้ทำออกมาแล้วคล้ายพี่คริสเหมือนกัน
เป๊ะมากอะเนอะ
คนนี้เก็บโห
โอ้เยอะเยอะเยอะคนนี้เยอะ
โหไปเกาหลีนี่ไปสวนกับใครสวยๆนี่คือแบบ
ตา ตาจมูกปากคาง
อื
ตาปากเบี้ยวด้วยปากเบี้ยวนี่แก้ยากเหมือนกันนะเนี่ย
ม
ใช
ยาก่ยากยากต้องเลื่อนอ่ะโอ้โห
ผ่าตัด ยกวงเลย
เอาไปต่อสิ
หน้าเล็กเลยอ่ะ
ต่อ เฮ้ย
ป้าคนซ้ายนี่ใครอ่ะ
ไม่คนเดียวกับน้องคนขวาปะวะ
อ้าวเหรอ
นั่นน่ะสิ
โอ้ยทำดั้ง
อาแต่นี้ยังเหลือเขาเดิมนะ
เฮ้ย
ขยายต
เหรอ
อื
า
ไม่เขาเลยนะ
ม เหรอ
เก็บกราม
คิ้วอะเขาเดิม
อืมเออคิ้วคิ้วเหมือนเดิม
คิ้ว
ยกมุมปากอ่ะทำทุกอย่างอ่ะ
เหมือน
อืม
ไปเอามาอีกมีอีกไหม
มา เฮ้ยอันนี้พีกอะ
คือคน ก็สวยขึ้นน่ะแต่ไม่ได้สวยมากแต่เปลี่ยนแน่ๆเปลี่ยน
เปลี่ยน
จะเปลี่ยนในทางที่ดีขึ้นนะ
เลย ใช่
ตาปาก
คือด้าน หน้าด้านขวานี่อาจจะเอาออกไปแบบไม่หมดนะเนอะมันคงแบบเอาออกไปไม่ได้แล้วมั้ง
เอาจริงๆทำเสร็จแล้วเข้าวงการได้เลยอะ
อืม
จากหน้ามือเป็นหลังมือ
เนอะ
น่ากลัว
โอ้โห คนนี้แม้แต่คิ้วก็เปลี่ยนอ่ะคนนี้
คนนี้ยังมีเขาเดิม
เออยังมีเขาเดิมนะ
แต่ทุกคนแบบผ่าตาหมดเลยเนาะเก็บ
นะยังไม่ได้เปลี่ยนมาก
ใช
ใช่
ตาตาเปลี่ยนรูปทุกคนเลยอะ
่
ถูกตา
เก็บจมูก
จมูกคางที่เด่นๆนะ
คางกรามอะ เก็บแหลกเลยเนี่ยดูดิ
อืม
มีอีกไหมคะ
อืม
อ่ะ โอ้โห
อือหือ
คนนี้ทำจมูก
โอ้โห
เหมือนปากก็แบบบางคนเขาเก็บปากด้วยนะหนาไปบางไปอ่ะ
เออปากเนี่ย
ใช่ป่ะ
ปากทำให้ได้อย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย
ปากนี้เจ็บนะกว่าจะหาย
อยู่ดีก็สวยเลยอ่ะเนอะ
อยู่ดีๆก็สวยเลย
แพง